กีฬาคำแพงเช้านี้อ้ายพาหาอยู่หากิน พาเขามายามสวน พ่อใหญ่ใน ผักก็เก็บดอกเบิดล่ะ เบิ่งแล้วปลูกทั่วปีไว้ฮู้จักทั่วปีบ่หมู่เจ้า ทั่วปีนี่ปล่อยขึ้นกับต้นไม้ได้เลย งามคัก ปล่อยให้มันขึ้นต้นไม้เบิ่งหัวหน้าในเรา เฮ็ดบันไดไว้เถอะเก็บบักทั่วเรา พุ่นเห็นหน่วยบักทั่วบ่คำแพง ฮู้จักทั่วปีบ่หมู่เจ้าปลูกง่ายเด้ แล้วก็เลี้ยงง่าย เลี้ยงแค่ต้นไม้ไว้จังซี่แหละ
ปุ๋ยยา
ปล่อยมันขึ้นเลย แต่ว่า มีปัญญากินหมดหั่นล่ะหัวหน้า โอ้ยอันอยู่ต้นสะแบกใหญ่ก็ขึ้นติ
มันบ่เกินใจคนดอกนะ ฮะ มันบ่เกินใจคนดอก
ติ
นี่แต่สุแนวคน
บ่มีหยังที่มนุษย์สะแตกบ่ได้แม่นบ่
แม่น
มนุษย์เกิดมาเพื่อสะแตก
เฮาเฮ็ด เฮาปลูกมันได้เฮาต้อง
พุ่น
กินมันได้
เต็ม <laughs> เต็มปลายลำคอมอยู่ <laughs> บักทั่ว
นี่เราอุ้มเพิ่น เนาะ
ฮะ ปลา ปลามะเขือเทศเรา
เพื่อเทกำลังสิงามว่ะ ไอ้เอ็มวีไปได้นี่
เออ
ใส่ปุ๋ยมึงไปแล้วได้นี่
เออเอามาใส่
อ่ากูกูมาแล้ว กูว่าดีเอาถิ่มไว้ว่ามีประโยชน์
แอมเว้ย อืม
บอกมาใส่ดีกว่าว่ะ
ปลาบักทั่วเล่าเต็ม เทิงปลายไม้ทั่วปียีหลาคำแพง ปลูกก็ง่ายเด้อ
เมื่อไป
แล้วถ้ามาได้เกิดหม่องใดทุกปีฤดูฝนมันสิเกิด
เกิดของเขา
จุดเดิมที่ปลูกไว้นี่แหละแม้นต้นมันตายก็ตามนี่คือเสน่ห์ของทั่วปีปลูกแล้วกินเป็นปีที่มาของทั่วปี แม่นว่าหัวหน้า
แมนเกิดถึงตกมากก็เกิดคือเก่า
เออ ปลูก <laughs> ปลูกแล้วกินเป็นปี
เงาเก่านี่เด้
หน้าแล้งถ้าต้นมันตายเนี่ยเดี๋ยวหน้าฝนมามันก็เกิดอีก
เงาเก่ามันเด้
อ่ามันเหลือเงาเก่ามันอยู่ใต้ลุ่มมันเป็นทั่วพันธุ์โบราณ
คือว่ามันทรงอัน
ใครอยากได้ในไปปลูก มีขาย
มัน
อีหลาคำแพง
เนี่ย มันขึ้นไปมัน
มีเมล็ดพันธุ์ขาย
มันสุดแล้วมันก็สิตายคือคือบักอือนี่แหละ
แม่นบ่
สิล่ะ
อธิบายสรรพคุณ
เออ
ปลูกแล้วมัน บ่ตายเลยได้แม่นบ่
บ่
อืม
มันสิคือเขี้ยวอือนี่หันเฮาเฮ็ดไว้ได้เห็นบ่บักอือกันได้
อืม
รอบสองได้นั่น
อืม
ใบขึ้นนั่น
อืม มาลาเจ้าออกดอกไป
สาว มันละเด้
ป้าก็พยายามป้ามาละ
อันนี้ ยังไม่ได้ ท่านได้ชมอุ้มนี่เด้
อืม
ทั่วปีไหม
มะเขือเทศเจ้าสิได้กลางสะแลนเด้
มันน่ะ
ฮะ
บ่ทันได้ไปชม อันอุ้มน้ำเอ้ยอุ้มน้ำขัดเข้านั่น
ที่
ไปส้มก่อนไปส้มให้แน่
ปลูกทั่วปีใส่อุ้มน้ำกัดเข่าพะนะมาพอเป็นแต่กินยาก
ยาง ตัดแล้วตัดเหงามันแล้วอันนั้น
ที่ เงาคัดเข้าอ่ะ
อ่าตัดแล้วมันแห้งลงแล้วมันสุบลงมาตัวนี้เห็นบ่
เท่ นึกว่าแม่นสิเอาเทิงดอกคัดเข้ากินเทิงบักทั่วเบิ่งเพียง ปลูกใส่โพนใส่
อย่า มาเบิ่งทางพี่จัง
ต้นไม้น้ำไว้ ปลูกใส่ดอกคัดเข้าใส่ต้นคัดเข้าบ่
อ่า
เออ
บัดที่นี่เฮาตัดแล้วบัดนี้ใบโล้นนี่บัดนี้
อืม
บัดนี้เหลือแต่เขี้ยวบักทั่วได้บัดนี้เขียวปุ๊บมีแต่ใบบักทั่วได้บัดนี้ฮะ
อืม บักทั่วก็ที่ครอบคอกแม่นบ่นี่
อ่า
นี่แหละเสน่ห์ทั่วปีบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้ล่ะ
บ่
ธรรมชาติของมันนี่ เป็นพืชที่เลี้ยงตัวเองเป็น
ดิน
แล้วก็รักษาเผ่าพันธุ์เป็น ด้วยตัวมันเองสุดยอด เป็นถั่วพันธุ์โบราณใครอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูก เดือนธันวา สิมี ให้ โอ้มะเขือลื่นนี่ก็ท่วมหัวเลยวะ
อันนี้เสียดายเด้ อันนี้คือพูดเลยเด้นี่ ทางปลามา
เดี๋ยวไปตรวจงานฟังสากัน
ลืมไว้
ไป พยายามเบ็ดมาแล้วก็เลาะ หัวเลาะสวนเฮละ อืม เอาครบ เอาบัวบัวน้อยนี่เฮาบ่ได้ปลูกเด้นี่เกิดเองเด้นี่
บ่เอามาตัวเนาะ
แม่นบ่
เอามาปลูกเด้
ที่ไปได้บัวน้อยมาใส่มาปลูกมันน่ะ
แม่สาแล้ว
โอ้สาข่อยอ่ะ
น้องทอนพุ่นแล้ว สาน้องทอนพุ่น
ที่ว่ามันไปเอา <laughs> อยู่อยู่สาข่อยมันบ่ทันป่าอยู่เด้นี่ตั้งแต่ผักบุ้งก็
สาปลาป่า
แตกใบบ่ทันป่าป่ากินเบิด
อันนี้
อืม
เอาล่อไว้หมู่หนึ่งปลูกหมู่หนึ่งนะ
อืม
หมู่ล่อก็ล่อไว้นะมันตอดกิน
อืม ไปยังไงแล้วปลูกกล้วยเล็บมือนาง ปลูกกล้วย ฝั่งนี้เป็นของกินอ่อนๆแม่นบ่เป็นเครื่องเทศ
แม่น
เป็นกล้วยเป็นมันเป็น ข่าเป็นตะไคร้
ไข่
เป็นผักฝั่งนั้นเป็นไผ่ ฝั่งนั้น
มันสัดส่วนอยู่